เจ้าขวดใหญ่ไปฉันเอาขวดเล็ก
ดูเหนื่อยใช่ค่ะ ก็พูดตรงๆว่า <coughs> ตั้งแต่เราเริ่มถ่ายก็คือไม่มีวันไหนที่ไม่เหนื่อยเหนื่อยมากเหนื่อยสุดๆเลยทุกคนเอ้ย ไม่คิดว่ามันจะเหนื่อยขนาดนี้แล้วก็ เอ่อ โหดมากๆในเรื่องของ มูดของหนังอะไรเงี้ย
น่ารักปุ๊กปิ๊กมากกับคุณพี่
ตาบวมมากเอาเหรอ นี่ดีขึ้นมาแล้ว วันนี้ตื่นตีสี่ที่ทุกคนเห็นที่พี่ฟ้าลงก็คือ เริ่มถ่ายนะคะ ต้องการแสงตอนเช้า
ค่ะ
พี่ฟ้าบอกเลยว่าหนังเรื่องนี้เราไม่ใช้แสงเทียมใดๆทั้งสิ้น ไม่มี ไม่ใช้แสงปลอมใช้แสงจริงทั้งหมดเพราะฉะนั้น ในเรื่องที่ทุกคนจะได้เห็นกลางวันหรือกลางคืนอันนั้นคือเหตุการณ์จริงๆตอนนั้นจริงๆอะไรเงี้ย เหมือนโตขึ้นอีกอย่างหนึ่งทุกคนเหมือนโตขึ้นมากๆในในเรื่องของการทำงานแล้วเราได้มาทำงานกับ ปกติเราจะทำงานแต่ในองค์กรเราใช่ไหมแล้วพอเราออกมาข้างนอกมาทำงานมาเจอกับทีมงานที่ โอ้โหไม่กล้าเหนื่อยเลยเห็นคนอื่นเขาเหนื่อยกว่าทีมงานคนอื่นแบบ ดูทุกคนเหนื่อยแบบแบบ เราคิดว่าเราเราเป็นนักแสดงเราคิดว่าเราเหนื่อยแล้วเห็นคนอื่นเหนื่อยเออไม่กล้าเหนื่อยละ ซึ่งทุกคนก็คือตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทมากๆสำหรับหนังเรื่องนี้นะคะใจพี่ฟ้าคืออยากให้มันออนก่อน สิงหาด้วยซ้ำเพราะว่าแบบ คือโคตรจะตั้งใจเลยอะทุกคนแล้ววันนี้ก็ได้รับคำชมด้วย จากพี่ๆเอ่อนักแสดงมืออาชีพที่มาสมทบในเรื่องนี้ด้วยนะคะแล้วก็
ออกไปข้างนอกเร็ว
พี่บอสผู้กำกับอะไรเงี้ยก็ชมว่าแบบ
ออกไปข้างนอก
ขอบคุณที่เราทุ่มสุดตัวจริงๆอ่ะก็คือ ปกติสมมติเวลาพี่ฟ้าถ่ายละครหรือถ่ายอะไรเงี้ยเราจะมีมุมหน้าโปรดของพี่ฟ้าคือฝั่งเนี้ยสังเกตนะการถ่ายรูป อะไรก็ตามอ่ะพี่ฟ้าจะมีมุมโปรดก็คือฝั่งหน้าฝั่ง หน้าฝั่งซ้ายจะไม่มั่นใจหน้าฝั่งขวา เพราะรู้สึกว่าหน้าฝั่งขวา มันแบบมีแก้มเยอะ แต่การถ่ายหนังอ่ะทุกคนมันเลียวมากจนเราไม่สามารถที่จะเลือกฝั่งที่เราสวยหรือไม่สวยได้ ก็คือเซตตรงไหนก็คือถ่ายตรงนั้นตามแสงจริงตามอะไรเงี้ยพี่ฟ้าก็ปล่อยฟีลแบบ เรื่องนี้คือไม่ห่วงสวยใดๆทั้งสิ้นเล่นแบบ สุดตัวสุดโต่ง ออกเสียงยากมาก ไปอาบน้ำแล้วเยซันมันจะเป่าผมด้วย เดี๋ยวจะไม่ได้ยินเสียง Take care ทุกคนนะคะ รักทุกคนมากๆ ฝากทุกคนด้วยนะคะกับภาพยนตร์เรื่อง The Marriage นะคะ ในช่วงนี้พี่ฟ้าก็กำลังเอ่ออยู่ในช่วงการถ่ายทำในช่วงต้นๆ แล้วก็จะ น่าจะถ่ายทำให้เสร็จภายในเดือนกุมภาไม่เกินกุมภานี้ นะคะ แล้วก็ อยู่ในช่วงถ่ายทำละครด้วยเหมือนกันนะคะ ในช่วงนี้ ละครจะได้ดูในเดือนกุมภากับบางกอกคณิกาทางช่องวัน มือพี่ฟ้าโทรมมากเลยอะทุกคนดูดิ มือมันแบบ โทรมมากเลย ดูดิ
ในห้องน้ำมันมีนี่
เพื่อเพื่อพวกแกนะ จะได้ภูมิใจ
ฉันเป่าแค่แป๊บเดียวเธอรอก่อนก็ได้
พวกแกจะได้ภูมิใจกันเยอะๆ
ฉันเป่าเบาๆก็ได้
ไปแล้วนะ รักทุกคนนะคะ Love you guys ห้าม ห้ามลืมกันนะ ถ้าไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้อะไรอย่างนี้ หลังจากนี้ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันวันที่สิบหก ในช่วงนี้ก็อยากให้ทุกคนออกไปใช้ชีวิตกันเยอะๆเหมือนกันนะ อย่าลืมโฟกัสตัวเองกันด้วยจะปีใหม่แล้ว รักทุกคนมากๆ ถ้าคิดถึงกันก็มาบ่น คิดถึงกันเยอะๆนะ บ๊ายบาย